ครับสวัสดีช่วงเช้าครับพี่น้องครับ วันนี้ครับหน่วยหนึ่งเก็บของเรียบร้อยครับวันนี้มาเก็บของซอยหน่วยสองครับพากันง้อมพี่น้องนะครับออกงานต่อกันหลายมือนะครับ อันนี้เป็นหน่วยสองครับกำลังเก็บอุปกรณ์คือกันนะครับ เมื่อคืนนี้หน่วยหนึ่งฉายอยู่บ้านบ่อใหญ่ครับวันนี้หน่วยสองนะครับอยู่ บ้านหนองจิกครับ กำลังเก็บของครับผม บรรยากาศทีมงานครับ อันนี้ก็ประมาณตี 5กว่าๆครับ นี่ตี 5กว่ามันก็แจ้งเปรียบแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ โอ้ลุงโลดอะลุงโลดเป็นตรงใช่อะ ไว้บ้านมันก็สิประกาศแล้วพี่น้องเอ้ย ให้พี่น้องครับเบิ่งบรรยากาศนะครับ ในช่วงเก็บอุปกรณ์นะครับ ของหน่วยสองครับ ลงมินิครับวันนี้ครับ เมื่อคืนมาได้มื้อนี้เก็บแล้ว <laughs> นี่ครับข้างละสองตู้นะครับ เพราะว่ามาค่ำกับงานด่วนหมู่บ้านนะครับ แม่น้อยแจกแป้งมาเถอะ
เอาสี่สาม